มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ปลาส้มพี่น้อง ปลาส้มกับทอดกระดูกหมูเหลือ เมนูปลาเด้อพี่น้อง ปลาแห้งปลาส้ม สิตบท้ายด้วยบักฮุ่งกะแม่นพี่น้อง ให้ไอ้สีดาไปซื้อบักฮุ่งมาให้ เห็นหน่วยใหญ่หลายก็เอามาโลดว่าซั่น เอามาแล้วมันแล้วบักฮุ่งสุกพี่น้อง มันเหลืองแล้วมันเละแล้วมันตำบ่ได้ แต่ว่าก็หวานหวาน ไว้จะกินตบท้ายพี่น้อง บักฮุ่งบักมะละกอ มาพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ปลาส้มพี่น้อง ปิ้งปลาส้มไล่ไอ้สีดา เหม็นอูดเอาท่วมบ้านท่วมเมืองว่าบ่เป็นแล้วเนาะ อันมื้อนี้ก็ซักผ้าอีกละ เสียงดังดังเด้อพี่น้องเด้อว่าบ่เป็นละเนาะ ลืมข้าว คันนั้นคันเฮ็ดเวียกมันก็พอดีจังหวะกินข้าวพอดีพี่น้อง ซักผ้าบ่ทันได้แล้ว ผ้าหมุนลุยจุยลุยจุยอยู่ มากินข้าวกับส้มปลานำกันเด้อพี่น้อง เมนูปลา อันนี้บักบักฮุ่งพี่น้อง บักฮุ่งสุก ไอ้สีดาไปซื้อบักฮุ่งมาให้เพิ่นเห็นหน่วยใหญ่เพิ่นออนซอน ซื้อมาแล้วมันละสุกพี่น้อง มันบ่แม่นบักฮุ่งสิมาตำ แต่ว่าก็หวานหวานของเราอยู่เด้อ บ่ให้เลาดอก มันแซ่บอยู่พี่น้อง เลาซื้อมาผิดก็ได้ มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ปิ้งปลาส้ม ปิ้งปลาส้มพี่น้อง บักกี้บักพริก ลูกโดด กระดูกหมูอ่อนพี่น้อง พอดีเครื่องซักผ้าหยุดพี่น้องก็ได้กินข้าว เพราะว่ามันเสียงดัง ให้น่ากินแล้วถ้า ถ้าเครื่องซักผ้า เผ็ดเผ็ดพี่น้อง สำหรับเป็นแจ่วเนาะ แจ่วปลาส้มแจ่วปลานิ่น อดกินข้าวเหนียวบ่ได้พี่น้องอดได้อยู่ เกินอาทิตย์หนึ่งบ่ได้ มันก็อยากเนาะ ลูกข้าวเหนียว น้องสาวบอกว่าท้องอืดอย่าไปกินข้าวเหนียวว่ะ ข้อยแฮ่งมักกินแต่ข้าวเหนียวพี่น้อง หยุดกินได้อยู่บ่เกินอาทิตย์ ไปเมืองไทยเที่ยวหน้าพี่น้องสิไปตามหาแม่ค้า ไปตามหาแม่ค้าปลาแห้ง แม่ค้าปลาแห้งว่าอยู่อั่น อยู่กาฬสินธุ์ว่าซั่น สิไปนำหาเพิ่นสิไปซื้อปลาแห้งนำเพิ่น น้องสาวซื้อมาเพิ่นแบ่งมาให้กินนำแซ่บแซ่บ ติดใจก็เลยสิไปเอาอีก ไปเมืองไทยเที่ยวหน้า สิไปเลาะหาปลา สิไปเลาะกาฬสินธุ์สารคามไปหาซื้อปลานี่ล่ะพี่น้อง มันทันใจดีเวลาหิวมาก อบ สามนาทีเข้าเตาอบไมโครเวฟ มันสุกเร็ว แซ่บพร้อม เบาพื้นปลาแห้งอยู่ไสมันก็มีเนาะ ถามบ่แซ่บก็บ่อยากซื้อนะพี่น้อง อยู่ตลาดมุกดาหารบ่มีพี่น้องแบบนี้ มีแต่ปลานิลแห้งซื้อเคยซื้อมาแต่ปลานิลแห้ง มันสิยาวพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวมันสิยาวโพด หมู่เพิ่นแฮงบอกว่าอย่าไปเฮ็ดคลิปยาวหลายยายเพิ่นนะ โอ๊ยว่าซั่นน่ะ จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเบิ่งสุดให้ข้อยก็เบิ่งสุดคือกันผู้ใดเบิ่งครึ่งหนึ่งข้อยก็เบิ่งครึ่งหนึ่งคือกันพี่น้อง เพราะว่าเวลาเบิ่งเราก็รู้อยู่เนาะว่าหมู่เพิ่นเบิ่งให้สุดส่ำใด มันก็มีเวลาขึ้นอยู่ เอ้า พี่น้องเซาซะ สิกินหมากอันนี้ต่อพี่น้องกินบักหุ่งต่อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า